สวัสดีครับ สาวกรถเกี่ยวนะครับ ใครอยากได้ครับ อันนี้ผมสั่งแพ control มานะครับ สั่งแพ control มา ตัวนี้ก็จะเป็นแพสี่หุนนะครับ สี่หุนหนึ่งแกนครับ ราคาก็ 2,000 บาท ตัวนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไม่ได้แล้วครับ เผื่อ FC อยากซื้อครับ เนี่ย เผื่ออยากได้ อันนี้ผมจะเอามาเป็นยิงน้ำมันครับ ยกบันไดครับ ยกบันได เพราะว่าผมไม่ใช้ปั๊มไฟฟ้าครับ เพราะว่าผมเอาปั๊มยกคอรถเกี่ยวคันเก่า ปั๊มยกคอ แล้วก็ใช้แพก็ไม่ต้องโฟเยอะครับ ไม่ต้องการโฟเยอะ เราต้องการให้มันช้า ที่จริงมันก็ปรับโฟได้ครับแพ ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ย มันเอาไว้ตั้งโฟน้ำมันครับ ของยี่ห้ออะไรเนี่ย บ่ฮู้ยี่ห้อเลยนี่ นี่เห็นยี่ห้อแล้วครับ ไม่รู้ดีไม่ดีครับ เคยซื้อแถวบ้าน ปีที่แล้วซื้อแถวบ้าน 3,500 ครับ เบิ่งยี่ห้อเด้อ เนี่ย ก็จะเอาแบบเล็ก แล้วผมก็จะติดตั้งที่หน้าครับ ทำแม่นหม่องนี้วะเนี่ย แต่ถ้าได้ตรงนี้ก็น่าจะดีนะ ไม่ดีครับ <laughs> เอาไว้ข้างในเลยครับ เดี๋ยวดู ต้องดูตำแหน่งเกียร์ก่อนครับ ใจถ้าอยู่ข้างนี้ก็ดีครับ แต่ว่าเบาะมันต้องค่อมครับ เกียร์ก็เรียบร้อยครับ ฝารั่วครับ ฝาเกียร์มันผุ นึกว่ามันสกปรกที่ไหนได้ ฝามันผุ เปลี่ยนฝาเกียร์ใหม่ จะได้ HO 6 เกียร์แล้วครับ นะ โอ้ ต่อยาวแล้วครับ ยาวลากฟาดบ่บัดนี้ เอ้า จะเป็นจังได ทิ้งไม่ทิ้งก็ช่างมันครับ เราไม่ไหวแล้วครับ พรุ่งนี้ต้องไปเกี่ยวข้าวโพดครับ พรุ่งนี้ต้องกลับคลองหาดแล้วครับ ยาวไหมนี่ สะใจไหม ไอ้เหลือจุกจิกเนี่ยครับ มันวุ่นวายครับ มันจุกจิก มันต้องเก็บ เก็บเยอะครับ ไอ้จุกจิกเนี่ย เพราะว่างานมันต้องทำคนเดียวครับ เดี๋ยวเชื่อมตุ่ม เชื่อมตุ่มเสร็จแล้ว กันลื่นครับ เสี่ยเบียร์มาก็ ถ้าเป็นผมพูดอะตินะครับ <laughs> ถ้าเป็นเสี่ยเบียร์พูดอะไม่มีใครกล้าว่าครับ แปลกไหม <laughs> คนมันอคติหลาย <laughs> เนี่ย เสี่ยเบียร์เขาบอกว่า ถ้าจะให้ดีอะ ต้องปาดให้มันขึ้นมาเสมอเนี่ยครับ ก็คือไม่ต้องเจาะกึ่งกลางเนี่ย ผมว่าเป็นทฤษฎีถูกครับ เขาพูดถูก เพราะเขาเคยทำมาก่อน เนี่ยนะครับ เขาจะเอิ้นว่า คนมีประสบการณ์ครับ หางก็จะหักไปหน่อย เอา มันจะใส่เกียร์ HO เท่ๆหน่อย ก็เปลี่ยนฝาไปครับ เปลี่ยนฝา 2,500 ครับ จะบ้าตาย <coughs> ยอยครับ ไม่มียอยครับ ใครมียอยเกียร์ฮีโน่ครับ บริจาคหน่อยนะครับ อันนี้มาแลกครับ แลกกับ F ก็ได้ครับนี่ ยอย F ตัวนี้เป็นของ F F กับ L ครับ <laughs> F กับ L เหนื่อยเลย ยกสองรอบเลย ทีแรกว่ามันซึมๆนิดหน่อย พอเอาขึ้นหยดเลยครับ หยดตลอด ฝามันแตก ผุ เป็นฝาเหล็ก ฝนตกครับ เหลือใส่กระบอกกระปุก ขี้ร้ายซ่างมัน FC ข้อยเมื่อยแล้ว เราฝีมือยังไม่ถึงครับ ต้องหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ ยังไม่เก่งพอครับ เหลือเนี่ยไฟท้าย เหลือไฟท้าย เหลืออิหยังอีกบัดนี้ สัมปพีเหลือเลย เดินระบบแพไฟ กอง ระบบเกียร์ เนี่ย ฝาเกียร์ยังไม่มีครับ ฝาเกียร์กลาง ใครมีนะครับ แนะนำหน่อยครับ ฝาเกียร์หัวยาวครับ ใครรู้จักแนะนำหน่อยครับ ขี้เกียจแปลงครับ ว่าจะเปลี่ยนเอาแค่ฝาเลยครับ มัน HO ครับ เกียร์ฮีโน่ HO ต้องเอาเกียร์กลางครับ ต้องเอาเกียร์กลาง คันเกียร์อยู่กลางครับ ไม่ต้องเอาแบบไอ้เกียร์เซฟ ใครมีแนะนำด้วยนะครับ